ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกครับ วันนี้เรามาถ่ายทำนะครับ แปลงกล้วย หอมทองนะครับ อยู่ที่บ้านท่าคอยอำเภอแก่งอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นะครับ นี่ได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กจำกัดนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเจริญอินทรีย์พันธุ์นะครับ ไงครับสวยไหมสุดยอดไหมครับท่านสมาชิกครับนะฮะและผู้ที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเจริญอินทรีย์พันธุ์นะครับ ทุกท่านนะฮะ นะครับนี่คือผลจากการใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้แนะนำนะครับ ผู้แนะนำให้เจ้าของแปลงนะครับ เอาสินค้าทางการเกษตรเจริญอินทรีย์พันธุ์มาใช้นะครับ ครับ สวัสดีครับพี่นะครับ นี่คือพี่อุไรนะครับ พี่อุไรอิ่มสง่าครับ สวัสดีครับพี่นะครับพี่นี่พี่อุไรเป็นผู้แนะนำนะครับ เจ้าของแปลง กล้วยแปลงนี้นะครับ ให้ใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเจริญอินทรีย์พันธุ์เจ้าของแปลงชื่ออะไรครับพี่
เขาชื่อละไหม
คุณละไมนะครับ อยู่บ้านท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เริ่มแรกเลยพี่ที่พี่แนะนำเขาเนี่ย แนะนำเขายังไงแบบไหนครับพี่
เขาก็มาถามว่ากล้วยไข่ในสวนนะใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไร ก็เลยบอกเขาว่าใช้เนี่ยใช้ปุ๋ยน้ำกับฮิ้วเนี่ย2 ขวดเนี่ย แต่ก็พูดกับเขาไม่ถูกหรอกก็เลยชวนเขาไปดูกล้วยในไร่แล้วเขาก็บอกว่าเอามาให้เขาใช้มั่ง
ครับ ก็สรุปว่าเราไม่ได้แนะนำอะไรเลยเขาเห็นผลิตภัณฑ์เห็นผลผลิตของเรา
ไม่ เขาเห็นจ้ะเขาเห็นของในไร่เลยแหละว่า มันได้ดีต้นลำต้นเล็กแต่ว่าเขือโตอะไรพวกเนี้ย เลยเขาก็ชวนเขาไปในไร่เลยไร่ติดกันน่ะชวนเขาเข้าไปเขาก็บอกว่า นั่นเอามาให้เขาเลยไม่ต้องพูดมากเขาเห็นแล้วเขาชอบใจ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ
จ้ะ
โอ้เป็นไงครับ
แล้วเห็นเขาว่า
ประสิทธิภาพของสินค้าของเรา
เนี่ยเห็นเขาว่าก่อนหน้าเนี้ยที่ว่าเขายังไม่ได้ฉีดสองตัวเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไปดูแม่ค้าเขาบอกว่าแม่ค้าบอกพูดมากบนจู้จี้แบบ
ครับ
กล้วยผิวมันเขียวมั่งอะไรมั่งแบบเนี้ย
ครับ
ทีนี้พอหลังจากเขาได้ใช้ตัวนี้ไปแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะแม่ค้ามาดูใหม่เขาก็บอกว่าแม่ค้าเนี่ยพูดว่าเนี่ยอุ้ยฉีดยาอะไรเนี่ยทำไมผิวมันถึงไม่เหมือนกับงวดก่อนนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
เขาก็บอกเขาก็ยังไม่ได้พูดให้ใครฟังว่าเขาใช้สองตัวเนี่ย
ครับ
เราเห็นเขาว่าเขาจะเอามาฉีดอีกคนนึงเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะฉีดแล้วหรือยังเพราะว่างวดก่อนที่เขาฉีดแล้วเขาก็ตามฉันมาดูเขาบอกว่าเนี่ยเขาฉีดแล้วนะได้ประมาณ5 วัน เขาก็ตามมาดูก็บอกว่าเขาก็บอกถามว่าพอใจไหมเขาบอกว่าเขาพอใจ
ครับ
บอกว่าสวย ฉันก็บอกว่าให้เขาฉีดซ้ำอีกสักคนนึงว่าผิวมันจะได้สวยๆแต่นี่ยังไม่เจอตัวเจ้าของเลยเนี่ยยังไม่เจอเจ้าของก็เลยไม่รู้ว่าเขาฉีดยัง
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะพี่สุดยอดมากเลยนะครับโอ้โหดูคุณภาพของกล้วยไข่กล้วยหอมทองนะครับลูกใหญ่อวบดีมากเลยนะครับผิวสวยนะพี่นะผิวนวลเลย
ผิวสวย
นะครับ
ก็ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าผิวเขียวตอนที่ว่ายังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะเขาบอกว่าไอ้ผิวลูกเนี่ยเขียวแม่ค้าไม่ชอบ
ครับ โอ้โห
แล้วนี่ถามเขาว่าเนี่ยพอใจไหมที่ใช้เนี่ยฉีดเพียงครั้งเดียวเนี่ยพอใจไหมเขาบอกว่าพอใจแล้วเขาก็จะเอาไปทดลองฉีดอื่นๆอีกอ่ะเขาบอก
ทีนี้ก็ลึกในเรื่องรายละเอียดการใช้สินค้าพี่อัตราผสมยังไงพี่ตอนฉีดเนี่ยสำหรับกล้วย
ก็ให้เขาใช้แค่40 ถึง 50 ซีซีเพราะว่ากล้วยมันกำลังจะนั่นแล้วอ่ะ
ครับ ต่อน้ำเท่าไหร่ครับต่อน้ำ
ต่อน้ำ200 ลิตร
อ๋อใช้ 4-50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับทั้งสองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ทั้งสองอย่างเลย
ในปริมาณเท่ากันนะครับ
ใส่เท่ากัน
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนะครับ ส่วนว่าตอนนี้เนี่ยพี่ได้พบเจอเจ้าของสวนเขามีความพึงพอใจระดับไหนครับพี่แบบขนาดไหนครับเนี่ย
เขาบอกว่าเขาพอใจสุดๆที่ได้ใช้อ่ะ
โอ้โห
คุยกับเขานะว่าเขาก็ว่าเขาพอใจว่าที่เขาได้ใช้ยาตัวเนี้ย
ครับ เนี่ยครับความสุดยอดนะครับของสินค้าเรานะครับมันขายตัวมันเองเลยนะครับ
แต่ จ้ะ
นะทำให้ สมาชิกไม่ต้องเหนื่อยนะครับอธิบายมากมายเพียงแต่ได้เอาสินค้ามาใช้แค่นั้นเองนะครับแล้วคนละแวกข้างๆเนี่ย นะครับก็เกิดความสนใจนะครับหลังจากที่เห็นเราใช้นะครับ
ว่าเขาทดลองใช้กล้วยหอมทองแล้วเนี่ยแล้วก็เขาเอาไปใช้ทดลองใช้กับกล้วยไข่ไว้ในแป้งเดียวกันเนี่ยเขาฉีดมั่งแล้วก็ไม่ได้ฉีดมั่ง
ครับ อ๋อคือแบ่งเป็นสองแปลงเลยแบ่งเป็นสองส่วน
จ้ะ จ้ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้บอกฉันก็บอกเขาว่าทดลองดูก็ได้
ครับ
ก็ฉีดมั่งไม่ฉีดมั่งแล้วก็ดูว่าชอบใจไหมถ้าชอบใจก็ฉีดต่อถ้าไม่ชอบใจก็ไม่ต้องฉีด
โอ้โห
ฉันก็เลยถามเขาเขาบอกว่าเขาฉีดไว้เนี่ยเขาฉีดไว้อีกสิ่งไม่ได้ฉีด
ครับ
แต่เขาบอกถามเขาว่าเป็นไงเขาบอกว่าโอ้โหดีเขาบอกเขาพอใจมากบอกไม่ต้องพูดมากเขาบอกว่าไม่ต้องพูดมากถือว่าเขาพอใจแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าแปลงส่วนที่ฉีดกับไม่ฉีดมันแตกต่างกันยังไงแบบไหนนี่ฉีดประมาณกี่วันแล้วครับพี่ทราบไหมครับ ถึงเดือนยังครับเนี่ย
ยังอ่ะเพราะว่านี่ประมาณ10 วันได้ไหม10 วันนะมั้งประมาณนั้นแหละ
โอ้ 10 วันเห็นคุณภาพขนาดนี้เลยครับเนี่ย
เนี่ยเขาบอกว่าแล้วเขาว่าเขาจะฉีดซ้ำอีกผลนึง แต่เขาฉีดยังฉันก็ไม่รู้นะยังไม่ได้เจอตัวเลยยังไม่เจอเจ้าของเลยเนี่ย
ทำอะไรครับเดี๋ยวเย็นนี้เราจัด meeting กันที่บ้านนะครับบ้านพี่อุไรกับบ้านพี่หมึกนะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับเจ้าของสวน แปลงกล้วยแปลงนี้ด้วยนะครับว่าเขาใช้ ฉีดมากี่ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ความพึงพอใจระดับไหนนะครับแต่ที่เราเห็นสุดยอดมากเลยนะครับสุดยอดมากเลยนะครับออกลูกใหญ่ลูกยาวดีมากเลย นะครับสำหรับแปลงกล้วยสำหรับกล้วยหอมทองแปลงนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับกล้วยหอมกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่ที่เขาแบ่ง เป็นสองโซนไว้ก็คือฉีดกับไม่ฉีดนะครับไปดูความแตกต่างกันนะครับ ครับสมาชิกครับ นี่เรามาอยู่ที่แปลงกล้วยไข่นะครับแปลงกล้วยไข่นะครับแปลงกล้วยไข่แปลงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2โซนนะครับคือโซนที่ฉีดกับไม่ฉีดนะครับ ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือของจอนะครับฝั่งนี้นะฮะคือส่วนที่ฉีด ปุ๋ยน้ำและก็ นาโนไคโตซานหรือฮิวสูตรหนึ่งนะครับ ต้นสูงความเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยความสูงที่ประมาณ2.50 เมตร นะครับความเฉลี่ยความสูงที่ประมาณ2.50 เมตรนะครับ นะครับสุดยอดมากไหมครับนะฮะท่านสมาชิกครับ ส่วนมาถึงตรงกลางปั๊บเนี่ยทางด้านขวามือนะครับไม่ทางฝั่งเมื่อกี้ฝั่งซ้ายนะครับ ทางด้านขวามือก็คือในส่วนที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ต้นจะเล็กๆนะครับ เตี้ยเตี้ยเตี้ยบ้างสูงบ้าง แต่ความเฉลี่ยความสูงอยู่ประมาณ1.50 เมตรเท่านั้นเอง นะครับ1.50 เมตรเท่านั้นเองนะฮะ เนี่ยครับเป็นการยืนยันนะครับ ในแปลงเดียวกันแต่เราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือฉีด กับไม่ฉีดนะครับ เห็นเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ ของคุณภาพ สินค้ากลุ่มเกษตรเจริญอินทรีย์ภัณฑ์ของเรานะครับ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกนะครับ นะฮะเราเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ โอ้สุดยอดมากเลยนะฮะ อันนี้ถ้าไม่ใช้ก็ไม่รู้ว่าไง <laughs> นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วต้นทุนถูกมากครับ สมาชิกครับเกษตรกรครับต้นทุนในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ถูกมากๆเลยนะฮะ โอ้สุดยอดมากสุดยอดมากนี่นะครับ ในส่วนที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ยังไม่ได้ฉีดนะครับ คือวัตถุประสงค์ของเจ้าของแปลงกล้วยแปลงเนี่ยแปลงกล้วยไข่นะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ ก็คือ ฉีดผลิตภัณฑ์เจริญอินทรีย์ภัณฑ์นะครับ กับฉีดผลิตภัณฑ์ท้องตลาดนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ เอาละครับเป็นไงครับท่านสมาชิกครับท่านเกษตรกรครับนะฮะคิดว่านะครับเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเจริญอินทรีย์ภัณฑ์ของเราดู นะครับ แล้วก็ท่านจะมั่นใจนะครับ ประทับใจในสินค้าของเรานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ